โยดิวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Wild Arena Survival นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือจากทางค่าย Ubisoft นั่นเองนะครับ ตามตรงตัวเลยนะครับ ชื่อมันก็คือ Wild Arena Survival นะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าเอาชีวิตรอดแบบ Battle Royale ในผืนป่านะท่านผู้ชมนะ มันก็จะมีหลายสายหลายอาชีพให้เราได้เล่นนะท่านผู้ชมนะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นตัวละครของผมเนี่ยมันชื่อแองกัสนะท่านผู้ชมนะก็จะใช้โล่แล้วนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะที่ตักดินอะพลั่วใช่ไหมเสียมพลั่วนะฮะท่านผู้ชมนะ ในการที่แบบว่าจะต่อสู้นะครับ เวลาลงไปใน map นะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีการแบบว่าลงไปเก็บของนี่นะท่านผู้ชมนะ ที่เราเปิดมาเนี่ยเราก็จะถูกโรยตัวจากเจ้าตัวเครื่องบินนั่นเองนะครับ นี่เครื่องบินเราบินมาเลยเรียบร้อย แล้วก็จะมาล่วงลงอยู่ตรงที่ตรง map นะฮะท่านผู้ชมนะเราสามารถกระโดดได้ตรงนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมนะช่วงนี้ <laughs> ยังโดดไม่ได้มา เฮีย boy โดดกันเลยดีกว่านะ อันนี้ safe zone นะฮะท่านผู้ชมนะก็จะมีเวลาประมาณ 6 นาทีนะครับขึ้นอยู่บนด้านบนนะคือ feel มันจะคล้ายๆกับเล่น Fortnite เลยนะท่านผู้ชมนะแต่มันจะเป็นภาพมุมสูงแบบนี้นะครับ Fortnite เนี่ยมันจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับแล้วก็มองเห็นระยะไกล แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นภาพมุมมากแบบ top view นะท่านผู้ชมนะนี่ อันนี้เราแบบ search กล่องดูนะครับเขาเรียกว่าหาของเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าของตกลงมาของบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพเรามันก็เก็บไม่ได้ครับอย่างเช่นของปืนเนี่ยแล้วมันก็จะมีแบบพวกสัตว์อะไรอยู่ในป่าด้วยนะนี่อันนี้เป็นชุดเกราะนะครับเอ้ยสัตว์มันตีเราว่ะไอ้เจ้าตัวนี้มันตีเรา นี่เจ้าเสือ นี่ skill แต่ละอย่างของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีหลักๆนะครับอยู่ประมาณ6 skill skill ตีนะครับแล้วก็ skill สลับของนะฮะอันนี้ในมือพี่เนี่ยมีอยู่2อาวุธก็คือ skill โล่นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็อาจจะตัวพลั่วนะฮะท่านผู้ชมหรือว่าเสียมนี่แหละนะครับมันสามารถสลับกันได้นะครับแล้วก็อีก2 skill นะครับเป็น skill โล่ของเรานะครับกับ skill ของเสียมนะฮะท่านผู้ชมนะรวมกันเป็น4แล้วนะ4ช่องนะครับแล้วก็อีก2 skill เนี่ยจะเป็นการเก็บของมาใส่เอาตามลายทางเนี่ยมันก็จะมีชุดเกราะมาใส่แล้วก็ของปลานะฮะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้เราทำการเหวี่ยงตัวนิดหน่อยมันเป็น skill เราเฮ้ยเจอคนนี่ไอตัวนี้มันสายอาชีพยิงปืนคนดูยิงปืนแต่มันยิงได้ไม่ตลอดนะครับนี่โอ้โหมันใช้ขวานจามเลยว่ะเอาดิเอาดิเป็นหวัดหรือไงถึงอยากจามเอาดิเอาดิแตกดิเป็นไงล่ะ <laughs> easy easy นี่เราก็ใช้ skill นะอันนี้เราเก็บของเข้ามาได้นะครับมันเป็นอะไรนะ ยานะครับท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะมี ให้ตีนะครับ เวลาตี monster ได้นะท่านผู้ชมนะมันก็จะขึ้นตัวเพชรขึ้นมาเห็นไหมเพชรฝั่งขวามือมันเขาเรียกทองไม่ใช่เพชรหรอกนะทองนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือเลยนะนี่เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดเนี่ยมันจะขึ้นเตือนมานะครับนี่ก็จะเป็นเรดาร์นะครับไปตามกล่องแล้วก็ไปเปิดกล่องนะคนดูนั้นหรือว่าจะไป คิวผู้เล่นก็ได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เรามีแล้วนะครับพลั่วกับเกาะเราเอามาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ลงมาเราจะไม่มีอะไรเลยนะเราต้อง search หากล่องก่อนนะครับ นี่เราทำการวิ่งไล่น้องกวางนะฮะน้อง <laughs> กวางเรนเดียร์ เฮ้ย โอ้มันวิ่งไวคนดูมันวิ่งไวตามไม่ทันหรอก เอาดื่มน้ำสักหน่อย อันนี้มันเป็น skill เรานะครับ ช่วยเพิ่มแบบability ต่างๆนะครับ ตีไวขึ้นวิ่งไวขึ้นอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้เราก็จะมาหาของกันก่อนนะครับ จริงๆมันอัพก็ได้แล้วแหละนะท่านผู้ชมนะแต่ผมยังไม่ได้อัพนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ มันมีทองตั้ง 3,500 อัพได้นะครับท่านผู้ชมนะ ยืนแอครอสักแป๊บหนึ่ง ไปไปไปเดินหาศัตรูนะท่านผู้ชมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย map มันค่อนข้างใหญ่นะครับ มันไม่ใช่แบบมีแต่ผืนป่านะ มันก็จะมีผืนทรายผืนทะเลทรายอะไรพวกนี้นะครับในตัว map ด้วยนะฮะ มีของเรามีแล้วนะครับ ไม่รู้จะฟาร์มไปถึงไหนนะ <laughs> ฟาร์มชาวไร่เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่เราอัปเกรดได้แล้วนะครับ นี่เราจะทำการอัปเกรดRiot Shield เรานะฮะท่านผู้ชมนะนี่ไหมแต่ละ skill เนี่ยมันก็จะเรียงกันนะครับท่านผู้ชมนะอย่างเป็นสีเทาเนี่ยเป็นตัวธรรมดาเขาเรียกว่า common นะครับ สีฟ้าก็จะเป็น rare นะครับท่านผู้ชมนะสีน้ำสีม่วงเนี่ยก็จะดีขึ้นเฮ้ยมีจระเข้ด้วยว่ะอันนี้ตรงแถวชายหาดนะท่านผู้ชมนะ ส่วนสีแดงสีทองเนี่ยมันก็จะเรียงตามกันเลยนะความโหดนะท่านผู้ชมนะ ของแต่ละอย่างท่านผู้ชมอาจจะคุ้นชินมานะครับ เกี่ยวกับของนะสีของเนี่ยนะครับ ของ rare นะครับก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะของกากาไก่ๆก็จะเป็นสีเทาเลยนะฮะโอ้ยตีวัวสักหน่อย กระทิงกระทิงกระทิงโอ้ยจะตายเพราะกระทิงนี่แหละเอาดิเอาดิสักหน่อยโอ้โหแรง90ไปหรอพี่ เออ กูแตกคนดู <laughs> อะไรอ่ะนี่นี่นี่ไปดูผู้เล่นคนอื่นนะท่านผู้ชมนะนี่ไอ้เจ้าตัวนี้มันมี snipe ไม่ใช่ snipe ดิ อะไรวะน่ะ ธนูเขาถือธนูนะฮะเป็นไงล่ะก็แจวก็แจวนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้า map ใหม่เลยดีกว่านะอันนี้เป็นหน้าโหลด map มันนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะมันจะมีให้ดูนะครับมี shop มี survival อะไรพวกนี้นะครับโหมดเกมก็ยังไม่เยอะมากนะครับแต่ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับแต่พอลงไปเล่นจริงๆมันไม่กินสเปคขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดู survival ของเรานะฮะก็คือตัวฮีโร่เราเนี่ยนี่มันจะมีหลายตัวมากเลยนะครับสามารถที่จะปลดล็อกมันได้นะท่านผู้ชมนะโดยการซื้อหรือว่าการรับตัวละครนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราต้องการเล่นแบบว่าตัวเดิมๆนะคนอื่นนะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเท่าไหร่หรอกเนี่ย ลงไปเล่นเลยดีกว่าคนดู มารอบนี้เดี๋ยวเราจะทำการโดดไกลๆสักหน่อยนะครับคนดูนะนี่โดดลงมาแล้วยาฮู ก็ตรึงก็ตรึง นี่โดดลงมาแถวนี้เลยนะฮะ เป็นไง โอเคเรียบร้อยนะฮะเราจะทำการค้นหาของก่อนนะครับ นี่ได้ปืนนี่ปืนเราใช้ไม่ได้นะมันไม่ใช่สายอาชีพเรานะครับเก็บไม่ได้นะครับอย่าไปยืนนะคนดูนะมันจะมีแบบเครื่องหมายอยู่ว่าเก็บไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมก็พยายามเก็บนะมันเก็บไม่ได้นะ นี่ก็จะมีสัตว์ตามรายทางนะเวลาเราตีสัตว์ได้เราก็จะได้ทองมาในการอัปเกรดพวก skill เรานะครับนี่เราได้มาเห็นไหม โล่เนี่ยมันใช้กับเราได้นะครับแล้วก็พลั่วนะฮะตีสักหน่อยเอาทองมานะครับ แต่สัตว์พวกนี้ระวังนะอย่างถ้าไปเจอกระทิงเฮ้ย ไอ้ซามูไรซามูไรเหลือซามูไรเหลือสักหน่อยสักหน่อยแล้วกันนี่เปลี่ยน skill เอาพลั่วมาตีนี่เมื่อกี้นี่โล่มันป้องกันดีนี่เป็นไงล่ะแตกไปดิ Easy easy girl เป็นไงตีสักหน่อยนี่ นี่ มาสิ เปิดกล่องครับเปิดกล่องไปตีทำไมมันตายแล้วเมื่อกี้ดิ เปิดกล่องมาฮะไม่มีอะไรเลยในกล่องชิวๆลืมซาไปคนดู เก็บอะไรระเบิดมาแล้วโอเคนะอัปเกรด skill สักหน่อยนะฮะนี่อัปเกรดเจ้าตัวพั่วเรานะครับเห็นไหมสีเขียวจากสีเขียวนะครับมันจะกลายเป็นสีฟ้านะเมื่อเราทำการอัปเกรดมันนะครับยิ่งเราอัปเกรดดีขึ้นเนี่ยเจ้าตัวอาวุธของเรามันจะดีขึ้นนี่ท่านผู้ชมนะมันจะมีแบบว่ารูปตุยรูปตีนรูปตุยอะไรเนี่ยนี่เจอกับ snipe นะแต่ตัวนี้มันโกงคนดูมันยิงไกลได้ไง เนี่ยโอ้โหผมโดนยิงรัวๆเลยว่ะโอ้ skill มันแรงคนดูโอ้ยเฮ้ยตายตายตายอ้าวโอ้ยจะล่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวตาย <laughs> เหมือนจะตายนะคนดูนะ เก็บกล่องสักหน่อยเก็บกล่องสักหน่อยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอาดิเอาดิมาดิ เฮ้เฮ้บอย เราสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> คนดูนะต้องหาของเพิ่มเลือดมานะครับโหแม่งเอ้ยมันวิ่งตามเรามาใหญ่เลยว่ะคนดู เอาดิเอาดิวิ่งตามมาดิ <laughs> งั้นเก็บเวกเก็บของสักหน่อยนะนี่มีกลับดักนะเฮ้ยนี่เสือปะ แมวป่า ไปไปไปวิ่ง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  เฮ้ยไอ้นั่นวิ่งตามมามันมี skill มาวิ่งตามมาโอ้โหเจอตีน เรียบร้อย แตก เฮ้ยมันเกินไปเปล่าพี่ โอ้โห มันมีแต่คนเล่นในตัวเนี้ยไอตัว snipe เนี่ยเต็มเลยว่ะคนดูแม่งอย่างโกง ดูดิดูดิมันซัดโอ้โหมันตายไอตัวเดียวกันนะผมตายเหมือนกันนั่นแหละดูดิเอาดิเอาดิเอาดิอาชีพเดียวกันกับอาชีพเดียวกันน่ะ เฮ้บอยโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Wild Arena Survival นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ